สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักวันนี้จะแกงอ่อมปลานะคะ ปลาเนื้ออ่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ1ตัวประมาณ4ขีดเนาะ แกงนี้ใส่ปลาเยอะนะคะ ทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยนะคะใส่วุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆเน้นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นนี่ก็3ห่อเล็กค่ะเพื่อนๆมาแล้วก็มาตัดนะคะ มาตัดให้มันสั้นลง แช่เรียบร้อยแล้วก็มาตัดให้สั้นนะคะ แกงอีสานพี่น้องใส่ใบนางรักหรือผักอีตูเนาะ บ้านเราเขาเอิ้นผักอีตูต่างไอ้เป็นคนไทยอีก ภาคกลางก็ใบนางรัก มาตัดให้มันสั้นนะคะ เวลาเราตักมันจะได้ไม่ พันกันเยอะ พอค่ะ เครื่องเคียงก็ที่จะโขลกใส่นะคะมีตะไคร้ค่ะเพื่อนๆตะไคร้หั่นเสร็จเรียบร้อยกระเทียมข่าแง่งเล็กๆนะคะกระเทียมเนี่ย2หัวกลางๆตะไคร้นี่6หัวหอมแดงก็ประมาณ8หัว พริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่อัธยาศัยอันนี้ใส่ไป พริกเผ็ดน้อยอ่ะ3เม็ดใหญ่ๆค่ะพริกแกงแล้วก็พริกเม็ดเล็กอีกก็3นะคะเพื่อนๆค่ะ ที่จะโขลกใส่นะคะ อันนี้ก็ปลาร้าที่ขาดไม่ได้นะคะแล้วก็ผงนัวค่ะเพื่อนๆที่ต้องใส่นะคะ ในแกงอ่อมนะคะและนี่ก็ น้ำปลาค่ะน้ำปลาแล้วก็มีเกลือนะคะที่ต้องใส่ เกลือแกงค่ะต้องใส่นะคะของ ที่ต้องปรุง แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะใบมะกรูดนี่ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใบนางรักล้างเสร็จปิดทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะมา เรามาโขลกค่ะ เราก็เอาตะไคร้ลงก่อนค่ะกับข่ากระเทียมนะคะลงก่อนเลยค่ะ กับพริกนะคะเพื่อนๆอันนี้มันโขลก ละเอียดยาก แต่หอมไม่ยากค่ะ กระเทียมก็ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มละเอียดแล้วก็เอาใส่หอมลงไปค่ะเพื่อน ละเอียดแล้วค่ะเราไม่ต้องเอาละเอียดเยอะไปแกงค่ะ เราก็เอาเครื่องแกงใส่นะคะ ใส่เกลือลงไป ช้อนโต๊ะนะคะ ผงนัวครึ่งช้อนชา น้ำปลานะคะ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน ปลาร้าทัพพีหนึ่งค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ เอาใบมะกรูดลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลาลงนะคะ เอาปลาลงไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไปคนแล้วจะคาวทันที แล้วก็ต้มให้สุกก่อนค่ะ ค่อยเอาวุ้นเส้นลงกับใบนางรักลงนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เราก็วุ้นเส้นลงนะคะ วุ้นเส้นนี่เราจะกินเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นนะคะ ไม่ไปใส่เยอะ มันไม่อร่อย มันต้องใหม่ๆเลยถึงอร่อย เห็นไหมคะ ปลาก็กำลังดีเลยค่ะ ปลานี่ 5 นาทีนะคะ ทิ้งไว้ เราก็ชิมดูก่อนค่ะ ได้หรือยัง ถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งใส่ใบนางรักนะคะ พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ พอดีเป๊ะเลย อร่อยมาก แกงปลาเนื้ออ่อนใส่วุ้นเส้นนะคะ เพื่อนๆ ลองทำไม่ยากค่ะ ง่ายๆ ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ นางเอกที่ขาดไม่ได้ก็โรยค่ะเพื่อนๆ โรยไปค่ะ โรยใส่เข้าไปจะได้หอมๆ เนาะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ แกงอ่อมปลาเนื้ออ่อนวุ้นเส้นแกงอีสานพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้องลองทำนะคะ รสชาตินี่อร่อยมากค่ะ ของอีสานบ้านเราวุ้นเส้นกำลังได้ ปลาก็กำลังพอดีค่ะ เห็นไหมคะ กำลังอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆ ค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ